พ่อมึงแล้วกูหลอกโดด
สวัสดีครับ
เจอกันไหนกลางแมปเหรอ
3 วิ 5 วิ 6 วิ 7 วิอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันก็เฟดให้มันนานๆกว่านี้ FOV โง่
เคมัน LV เทแล้ว
โง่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 
พ่อมึงเตียดไม้เหี้ยหน้าหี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  ว้าหลอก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 โดดว้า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  งั้นมึงเลิกจับไปแล้วไฟฉายมึงเลิกจับเลยมึงเลิกเล่นอยู่นี้
ปล่อยเฟดที่อะไรตอนนี้
โอ้โหอาร์ตเลิกไฟฉายเลิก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  อู้มันไม่เป็นอ่ะมึงไม่เฟียวเลยว่ะต้องให้กูสอนไหมต้องให้กูสอนไหม
เฮ้ยเหี้ย
โอเค เหี้ย
พี่หลาทำอะไรพับไม้เหรอ
อย่าทำแบบนี้ไม่กับใครนะพี่นะ เปิดได้เปิดครับเปิดได้เปิดเปิดได้เปิดครับเปิดได้เปิด
ไปเลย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  เฮ้ยโอ้พี่หลามวิ่งทำไมเนี่ย
เฮ้ย ดีดีดีโอ้
ทำอะไรกันวะ
ให้กูสอนหิวไหม
เดี๋ยว ดูดิคือพี่หลามยังหนีไม่ได้แต่บอลหนีได้พี่หลามดูดิมาทำไงวะเคนเนี่ยเมื่อกี้
นะคลิกขวาชี้แล้วก็ย่อ
ทำไม่ได้หรอกอาร์ตไอ้เหี้ยทำไม่ได้หรอก
<laughs>
ต้องให้กูสอนไหม
โคตรพยายาม กูพยายาม
เว้ย
<laughs>